กรมอุตุนิยมวิทยา 7 วันข้างหน้าให้ความสนใจกับพายุบัวลอยและฝนตกหนักในช่วง 26-30 กันยายน 2568 ระบุว่าพายุบัวลอยยังไม่แน่นอน คาดจะเข้าสู่เวียดนามในวันที่ 27 กันยายนต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดพิษณุโลกเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์อำนาจเจริญอุบลราชธานีจันทบุรีตราดและบางพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาลุ่มต่ำชุมชนเมืองส่วนลุ่มน้ำเจ้าพระยาระดับน้ำยังเพอ ม่มสูงต้องเฝ้าระวังส่วนภาคใต้เริ่มมีฝนมากขึ้นแต่ยังน้อยกว่าภาคอื่นสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขณะที่พายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอยยังอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์คาดจะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้ในวันที่ 26 กันยายนคาดจะเข้าสู่อ่าวตังเกียและเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนในช้าณวงวันที่ 29-30 กันยายนพร้อมกับอ่อนกำลังเป็นพายุดีเปรสชันสำหรับชื่อพายุบัวลอย บิวแอลอยตามฐานข้อมูลถือเป็นชื่อขนมชนิดหนึ่งตั้งชื่อโดยประเทศไทยกรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มต่ำรวมทั้งเขตชุมชนเมืองส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงวันที่ 26-30 กันยายนขอให้เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนหยุดออกจากฝั่งในวันที่ 26 และในช่วงวันที่ 28-30 กันยายนไว้ด้วยคาดหมายอากาศรายภาคระหว่างวันที่ 26 กันยายนถึง 2 ตุลาคม 2568 ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70% 80 ของพื้นที่ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60% 80 ของพื้นที่ลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60% 80 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70% 80 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40% 60 ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 28-30 กันยายนมีฝนฟ้าคะนอง60% 70 ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60% 80 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมง